แล้วก็ซ้อมมาจนติด
ติดมวยเหรอ
ติดยาอ่า
แล้วเรายอมโกนไหม
โกน
โกนหนวด
โกนอ่า ส่งแล้วกูก็ต้องไหล
สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร์ชนะครับวันนี้นะครับผมมาในชื่อเสียงเรียงนามนะครับจุฑาวุฒิหมัดเดียวหยุดสอสิบคูบอลนี่และแขกรับเชิญของเรานะครับเฟย ภัทรสอนอวังทองหลางฮะ
พี่ครับช่วยช่วยหน่อยได้ไหมครับ
ที่มาของสอนอวังทองหลางคือทำไม
คือหลายคนอาจจะสงสัยคือผมเป็นนักมวยแถวนั้นหรอเปล่าไม่ใช่ติดอยู่ในนั้นติดอยู่ในนั้นสามวันเต็มๆเพราะมันเจอเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ประกันไม่ได้
ประกันไม่ได้บ้าเหรอผมแค่อยู่แถวนั้นเฉยๆแค่อยู่แถวนั้น
อ่า วันนี้เรามาที่ Box สิบสอง เป็นที่ train มวยมีเวทีข้างหลังด้วยชื่อเสียงเรียงนามการการต่อยมวยนี่ยังไงบ้าง
เคยซ้อมตั้งแต่สมัยเด็กๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอโตมาก็ไม่ได้มีอะไรมากละ
อ่ามันเด็ก
ๆเออแล้วก็โตขึ้นมาก็ซ้อมแบบหมูหมากข้าไก่ หมูหมาข้าไก่หมูหมาข้าไก่
เออการกลาง
ลงนวมบอยนี่มึงถือว่าอยู่เลเวล
top tier top tier
มึงเป็น top tier เหรอ
ผมต่อยกับเป้อารักษ์นะครับ
แต่นี่เล่นซีรีส์มาแล้วสู้ตายนายกระจับ
ครับ
ต่อยกับแชมป์มวยมาแล้ว
เป็นยังไง
ชนะ ในเรื่องในเรื่อง
อ๋อในเรื่องละ
สเต็ปมันก็ใช้ได้คือถือว่าเป็นคน footwork ดีหน่วยก้านดีแต่ว่ายังไวไม่พอ
ไหนเลยลองเฮ้ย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 
เฮ้ย
หลบได้ไงวะเฮ้ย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 
ลองหลับตาไหม
โดนโดนได้ไงอะเอาจริงนะเมื่อกี้กลัวมือไปวางไว้จริงๆแต่ว่าถ้าที่ผมคุยเนี่ยผมได้ต่อยกับคุณแน่นอนใช่ไหมวันนี้
ทำไมเหรออัดอั้นเหรอ
คือช่วงนี้เครียดไงมาเอาเลยมา
โอ้โหไหลแม่งคือมวยที่ดีหมัดมันต้องออกจากไหล่นะ
มวยที่ดีออกจากหลัง
เอาเหรอเอาเหรอ
ออกจากเอว
เอาเหรอ
ออกจากเอวออกจากเอวไม่ใช่ไหล่เอาใหม่ใหม่พี่พูดใหม่มวยที่ดีมันต้องไงเห็นก้าวนี้มันธรรมดาใช่ไหมจริงๆมวยมันต้องออกแรงจากไหน
เอว
มึงเคยเห็นนักมวยคนไหนเดินไปอย่างงี้ป่ะ ไม่มีหรอกอย่างเงี้ย
เอาตกไม่ได้นะท่าน
นี่ไง หลบหลบ
มึงเรียนเทคนิคไหนมา
ออกจากหลัง
มันไม่พอ
ไม่พอหรอ
มันไทกูวูเวลาตีกอล์ฟเขาก็บิดจากเอว
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปขึ้นเวทีกันเลยดีกว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดองค์ประกอบอะไรกันแล้วก็ปะทะกันเลยไม่ไม่ได้แข่งใน Fight Ten แต่วันนี้จะมาเจ็บตัวไม่ได้มีงานมีอะไรออกกองอยู่ไหม
มีละครมีหนังอยู่แต่ว่าก็ผมไม่คิดอยู่แล้วว่าผมจะมาเจ็บตัวนะวันนี้ผมกลัวอย่างเดียวกลัวผู้จัดพี่ด่าพี่ไง
ขอเขาแล้วเขาบอกว่ามาจะไปโชว์ก่อนชกกับใครเฟยมึงไปเลย
อ๋อผู้จัดไม่กลัว ผู้จัดผู้จัดบอกอ๋อไอ้เฟยเหรอไปเถอะมึงไม่เจ็บหรอกเงี้ยเหรออีเหี้ยดูถูกกู
เคยเคยเห็นมวยรอบสื่อป่ะเขาจะมีให้มายืนแบบ
อ๋อเนี่ยเหรอ
อ๋อโอเคโอเค ช้ำกินอะไรมา
ก๋วยเตี๋ยว
อะไร
อะไร ปอที่ปอที่
กติกาการแข่งขันในวันนี้ นักมวยทั้งสองจะต้องแข่งขันกันทั้งหมด สาม ยก โดยในแต่ละยกจะมีกติกาแตกต่างกันออกไป จบ สาม ยกใครที่เอาชนะคู่ต่อสู้ได้มากกว่าเป็นฝ่ายชนะไปสำหรับวันนี้
อ่ะเข้าสู่การแข่งขันแล้วเฟยพร้อมนะ ยกแรก อุปกรณ์มา กรรมการว่าไงครับอาจารย์
ยกที่ หนึ่ง กำปั้นสายฟ้า นักมวยจะต้องสวมอุปกรณ์ที่เรียกว่า reflex ball หรือบอลสะท้อนเพื่อนับจำนวนครั้งความแม่นยำและรวดเร็วในการออกหมัด มีโอกาสในการเล่นคนละ สาม ครั้ง ใครที่ต่อยได้จำนวนครั้งมากกว่าก็เป็นฝ่ายชนะไปเลย
มา
เริ่มก่อน
เฟย
อ้าว
คุณออกแรง
อ้าวผัดเราผัดกันตกทีละรอบนะผัดกันตกทีละรอบ มาครับ
ลงตาโอ้ หกแล้วหกนะ ขอสอง เฮียเดี๋ยวโดนหน้าหนึ่งสองสาม
โดนหนึ่ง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 
เฮ้ยเดี๋ยวเหรอ
เฮ้ยไม่เอาไม่มีคุณบอกอย่างนี้ตอนแรกคุณบอกคุณซ้อมแล้ว
เฮ้ยน้ำหนักยังไม่ได้เลย
ไม่เอาผมรู้เลยในรายการคุณชอบโกงแขนคุณชอบโกงแขน
อ่าหนึ่งหนึ่ง
แล้วผมอาจจะตกหนึ่งก็ได้ไง
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ไปครับ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
คุณแกล้งเนี่ย
พลาดพลาดจริงพลาดจริง
โอเคหกเพื่อตามหกเพื่อตาม
สองสอง อันนี้คือสุดท้ายแล้วโอกาสสุดท้ายของกูแล้ว
มันยาก
ไอ้เหี้ยมันไม่มีเนื้อเทปเลย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย ของใหม่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีนะเซฟอ่ะ
แปดลงแปด
แปดสามหกครั้งเพื่อชนะหกครั้งเพื่อชนะ
แปดสาม สาม สาม
หกครั้งเพื่อชนะ
เท่าไหร่
สอง อะไรเนี่ย
โอ้นี่สิงสนามซ้อมดู
เฮ้ย
สิ่งที่เราชอบ
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้เอาใหม่นึงนะ
ยกที่หนึ่ง ไม่ต้องมาดูเอา
ยกที่ สอง มวยกรุ้งกริ้ง ยกนี้นักมวยทั้งสองฝ่ายจะต้องถูกปิดตาและสวมอุปกรณ์กรุ้งกริ้งไว้ตามร่างกาย เมื่อระฆังดังทั้งคู่ต้องใช้ทักษะในการฟังและสังเกตเพื่อหาตัวคู่ต่อสู้ให้เจอ ใครที่สามารถชกโดนคู่ต่อสู้แบบเข้าเป้าได้สองในสามครั้งก่อนเป็นฝ่ายชนะ
รอบแรกเราวัดความเร็วทางสายตาไปแล้วรอบสองเนี่ยเราจะวัดประสาทด้านหูมันต้องไวเหมือนกันนะมวยมัน
คือเออมันมันต้องมีเซนส์
มันต้องมีเซนส์ต้องรู้ว่าคู่แข่งเขาจะโจมตีเราแบบไหน
เออ เออ
อ่า
ต้องแบบอ่านออกเขาจะไปอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยมันคือมาจากมวยนี่ป่ะมวยตับจ่า
เออ ใช่เคยต่อยมวยตับจากบ่อยไหม
ไม่เคยต่อยมวยตับจ่าเคยพายจ่าไปตับ
อ่า อ่ะมาเข้ามุมเลยเดี๋ยวเข้ามุม
นี่นี่ กูอยู่ที่
มองเห็นเปล่านี่กี่นิ้ว
สี่
ถูก
เอ้ย
สอง
ไม่ไม่ใช่เสียนะไม่ใช่เสีย นี่มันตัวกูเองหรือไอ้เฟยวะเนี่ย ไอ้ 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 ไอ้ไอ้ไอ้ อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อ อ๋อ ยัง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 
อ๋อ
มึงรู้ได้ไงวะเฟย
ก็พี่พูดอ่ะ
อ๋อ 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 อ๋อเออว่ะ
ไอ้เหี้ย
อันนี้ยกแรกเป็นการเรียนรู้
เชี่ยแต่แม่งดูยากมากเลยว่ะหมายถึงว่ามันแบบมันมันมันไม่รู้เลยว่าแบบ
ไม่รู้เลย มายกสอง
ยกสอง
ความหิวครอบงำความเครียดระหว่างผู้ล่า กับผู้ถูกล่า การล่าทุกครั้งเป็นเรื่องถึงตายของ พลัง การอำพรางและความเร็ว
ยกที่สอง
จาน
ขอขอท่าตอนต่อยอีกที
มือเนี่ย มือไว้ทำไมเนี่ย กูกะแตะโดนปุ๊บ
เกมสุดท้ายผมจะกู้ศักดิ์ศรีของรายการคืน
เกมท้ายเขาบอกว่ามันก็เสี่ยงเราก็ไม่เบาเหมือนกัน
เกมอะไรคืออะไร
ไอ้หนุ่มมันเบา
ได้ละ
ยกที่ สาม ไอ้หนุ่มหมัดเมา นักมวยทั้งสองฝ่ายจะต้องถูกทำให้เมาก่อนเริ่มชก อืม ชอบเลยนะนะเมื่อระฆังดังทั้งคู่ต้องต่อสู้กับความเมา และทำให้ฝ่ายตรงข้ามหัวเข่าติดพื้นให้ได้ ใครที่ทำได้ก่อน สอง ใน สาม ครั้งก็จะเป็นฝ่ายชนะไป
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ลง
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เหนื่อยกว่าต่อยมวย เข้ามุมครับเข้ามุม
แค่ชนะมา แค่ชนะ เหมือนในหนังว่ะมันไม่มาชนะ
ยกสองนะ
โอ้
ไป เข่ามาลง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 
เอาเหรอ เอ้า ไม่เหรอ
ดู replay ไหม
ใช่เหรอ
ไม่ มันมันมื แปลกๆอะไรเนี่ย
หมัดเมา
มันแบบ มันไม่ใช่เมาอ่ะมันมึนนะ
เออมันมันมีความว่ากูไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
กูไม่เหมือนเดิมตอนที่กูเข้ารายการอ่ะ
ใช่ใช่อันนี้คือแพ้ล้วนเลยเนี่ย
เออ
สองในสามหมดเลยทุกอย่าง
ใช่
มามาประกาศผลเลยนะ
และผู้ชนะ
ทางนี้ ชั่วโมงหนึ่งมึงเอาไปขึ้น
เดี๋ยวนะ Ladies and gentlemen
ชนหมัดชนหมัด
จริงๆแล้วมันคือเดินเข้ามาไหว้ในพิธีพอกอดเสร็จแล้วกอดกอดแค่นี้นะ ไปแล้ว
เออคัดก่อน อ่ะต้องต้องขอโทษคนดูทุกคนเพราะว่าตอนนี้ทีมทีมบอกให้ติดไวเลสแต่ว่าไม่มีเสื้อจริงๆก็เลย
ใช่
ขอขอเป็นติดตรงนี้แทน
ตอนนี้ผมเข้าใจพี่แนปสมัยก่อนแล้วว่า
ก็ยังยืนยันนะว่าเฟยเป็นคนเหี้ย
เอาออกเดี๋ยวถือถือเอา
ถือว่าถือเอาอ่ะเมื่อกี้ก็ถือว่าทักษะมวยของคุณเฟยเนี่ยเอ้ยเขามีความแบบฟังเสียงเอาแล้วเดาเอาแตะปุ๊บใช้อีกหมัดนึงชกอ่ะอันนี้ก็คือคุณอยู่กับมวยมานานแล้ว
ปีกว่าแล้วอ่ะ
ทำไมถึงเข้าวงการมวย
คือตอนแรกสุดอะกลับมาต่อยมวยเอ้ยจริงๆอะต่อยมานานแล้วเพราะว่าชอบเพราะว่าหนึ่งคือมันออกกำลังกายลดน้ำหนักได้เร็วสร้างกล้ามเนื้อได้เร็วสนุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบชกต่อยกับกระสอบอ่าแล้วก็ซ้อมมาจนติด
ติดมวยเหรอ
ติดยามอ่าไม่ใช่ติดมวยติดมวยเล่นไปเรื่อยเลย
ถ้าที่รู้จักเฟยมาคือเฟยเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูงมากก็เลยอยากรู้ว่ามันเคยทำให้มีปัญหากับการวางตัวหรือผู้ใหญ่เตือนอะไรมาไหม
แต่เราก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคือไอไอไอ character เราที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันมันก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆด้วยที่เราเป็นตัวเองอะแต่เราโตขึ้นเออคือก็เวลาผู้ใหญ่บอกว่าอย่างเรื่องแรกๆอะที่โดนเรื่องไว้หนวดเข้าวงการมาปีเดียวกูไว้แล้ว
เพราะว่าอะไรตอนนั้น
เราชอบแบบดาราฮอลลีวูดแบบพวกมีหนวดอะผู้ใหญ่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> มันจะดูแก่เออแล้วตอนนั้นอายุเรายังน้อยเขาก็จะรู้สึกว่าเราควรจะสมวัย
แล้วเรายอมโกนไหม
โกน
โกนหนวด
โกนอ่าเพราะว่า เขาบอกว่ามันติดไวเลสยาก ส่งแล้วกูก็ต้องไหลแต่ว่าพอพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็เริ่มแบบเริ่มดื้อขึ้นเรื่อยๆเรารู้ว่าเราชอบคือเริ่มแบบหาหาเทคนิคที่กูจะสามารถเล่นบทไหนได้แล้วมันไหลไปด้วยหนวดได้
กับหนวดเราไปได้
หนวดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหนวดเนี่ยไม่ได้โกนแบบเกลี้ยงเนี่ยน่าจะสามปีอย่างต่ำสามสี่ปี
อันนี้การแสดงนี่ชอบสุดอย่าง
ชอบพิธีกร
ชอบพิธีกรกว่า
ชอบพิธีกรมากกว่า
เพราะว่า
มันไหลมากกว่าเราเราสนุกเราได้ใช้ skill เราแบบในการอย่างเงี้ย
เหมือนได้เป็นเฟยฮะ
อ่าใช่เป็นเฟยมากกว่าแล้วมันไหลกว่าแบบมีได้ใช้แบบไหวพริบในการแก้ปัญหาอะไรนู่นนี่นั่นเลยแต่ว่ากว่าจะขึ้นมาพูดได้เยอะขนาดนี้ก็หลายปีเหมือนกัน
มีอะไรอยากทำอยู่ไหมพิธีกรการแสดง
ทำเพลงอะปีนี้ว่าอยากอยากเออว่าอยากทำเพลงอยากทำเพลงกวนส้นตีนคือผมไปฟังเพลงนี้มาผิดแผนของไทยธนาวุฒิแนวเนื้อเพลงที่ใครไม่เคยฟังไปลองฟัง
จริงเหรอมีเพลงเหรอ เดี๋ยวกูต้องไปลองฟัง
ให้เนื้อเพลงมันไม่ใช่แบบเรื่องรักๆใคร่ๆที่มันแบบดู
ตลกให้เป็น positive หน่อยอะไรเงี้ย
อ่าใช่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 เนี่ยแหละอยากทำเพลงปีนี้คิดว่าน่าจะทำ
อ่ะมาเรื่องนี้หน่อย inbox รู้มาว่าเฟยเนี่ยเป็นคนที่ว่าจะมีอะไรตลกตลกใน inbox ของ ไอ จี ตัวเองเยอะมากมันเป็นยังไงมันแบบ
มี คือเฟยไม่เข้าใจคือเขาคิดมั้งว่ากูเป็นคนตลกหรือแบบเป็นคนที่แบบกวนตีนอ่ะเขา
ก็เลยอยากมาเล่นตลกด้วยเหรอ
เขาเขาเลยอยากเล่นด้วยมีแบบส่งมาบอกว่าฝากหน่อยนะเฮียคือเขาส่งรูปงานมาฝาก
อ๋อเป็นงานของเขาเลย
เป็นงานของเขาเนี่ย Excel หรืออะไรไม่รู้อะฝากฝากหน่อยนะเฮียจะเอาเข้าคอมแต่ไม่รู้ส่งไปแชทใครเอาแชทเฮียนี่แหละเฮียไม่ได้อ่าน
แล้วเขียนว่า
เนี่ยกูอ่านแล้ว อยู่ๆก็มีคนส่งมากูเพิ่งเปิดเรียนสัปดาห์ที่สาม มึงบอกทำไมเนี่ย มึงบอกทำไมเยอะดูดิพี่เฟยดื่มเหล้าโชว์หน่อยครับเนี่ย รักนะอยากโดนช้อนแกงเนี่ย ตอนเฮียครับตอนนี้เฮียเมาอยู่เปล่าเนี่ยทักมาอยากอยู่กับพี่ต้องทำไงคะสนใจก็ทักมานะคะนี่ เนี่ยเยอะมาก
เฮ้ยแต่แกเป็นคนเก็บหมดเลยนะตลกนะเหมือนมาอ่านเวลาเครียดๆป่ะเออมาสร้างความบันเทิง
อ่าเออผมชอบเข้าไปนั่งอ่านเยอะเยอะมาก
อ่ะอยากรู้ความรักความรักถามได้ไหม
ถามได้
มีแฟนนะ
โสดโสดก่อนหน้านี้มีคนคุย
มึงว่ามึงเองเจ้าชู้ไหม
ก็ใช้ได้
เฮ้ยแมนดีว่ะ
เออ
อ่า
เออคือถ้ามีแฟนอ่ะอุ้ยติดมากแต่ติดเพื่อนมากกว่านะแต่หมายถึงว่าก็จะพาจะ
ไม่มี แต่ไม่มีนอกไม่มีนอกลู่เลย
ไม่มีแต่ว่าจะพาแฟนมาอยู่ด้วย
ไอ้เจ้าชู้ของมึงคืออะไรแบบอยากรู้จักคนใหม่ๆไปเรื่อยอย่างเงี้ยหรอ
เออคือผมเป็นคนใช้คำว่า extrovert ได้ปะ
อ่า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 
คือเป็นคนเออเป็น extrovert คือกูชอบเจอคนใหม่ๆชอบคุยกับคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบแบบบางทีเราเห็นว่าอ่ะน่ารักน่ารักหน่อยไม่ได้อยากจีบนะคือแค่แบบเฮ้ยอยากคุยด้วยอ่ะเอออยากนั่งคุยด้วยอ่ะเธอกินอะไรนิสัยอะไรยังไงถามเธอคำเดียวเธอกลับยังไง
อ่า อ่า ใช่ ถ้าบอกเขามาแท็กซี่
แท็กซี่อันตรายพี่ปลอดภัยกว่าเยอะ บ้าเหรอไม่ขนาดนั้นเราไม่เรียกว่าเจ้าชู้คือเราชอบเป็นผู้ชายละลาเออชอบขี้เล่นที่
อืม มึงอายุเท่าไหร่นะตอนนี้
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดมีเป้าอะไรแบบใหญ่ๆจริงเหรอ
บอกไม่ได้ตอนนี้ บอกออกสื่อไม่ได้
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงมันมีเป้าหมายที่แบบกำลังทำเป็นโปรเจกต์ที่ขึ้นใหม่ใหญ่อยู่
ไอ้เหี้ย เกี่ยวเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับสิ่งที่เราชอบเกี่ยวกับ passion ของเรา
อ่า
เออ จริงเคยบอกไปแล้วแต่ว่าอันนี้มันคืออีกรูปแบบหนึ่งมันมันถูกพัฒนามาจนเป็นแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวก็เห็นเอง
อ่ะรอดูโปรเจกต์นี้ของเฟยแล้วก็
ครับ
รอติดตามอาจจะได้เห็นในกี่ปีปีสองปี
สองปีอะไรเงี้ยสองปีสองปี
สองปี อ่ะให้สุดท้ายฝากผลงานหน่อยมีอะไรบ้าง
ฝากผลงานครับปีนี้ก็ซีรีส์เนี่ยมีให้ดูยาวๆเลยน่าจะถึงยันปีหน้ายาวมีแบบตลอดอะไรเงี้ย
นะ เป็นบทบาทใหม่ๆที่ไม่เคยเล่นมา
มีเรื่อยๆคือมันจะมีปีนี้มีทั้งตลกจริงจัง dark comedy ก็มีคือมันปนมากปีนี้มันมีทั้งดราม่ามีอะไรเยอะมากมีหนังด้วยเรื่องนึงแต่ว่ายังไม่ได้ถ่าย
โอ้ปีนี้มันปีของเขาจริงๆนะ
เออปีนี้ขอขอเลยขออีกแล้ว
อ่า เอ
<laughs> อยากอีกอยากทำงานอีก
อ แล้วก็ YouTube
แล้วก็ YouTube ครับช่องการเฟยครับเข้าไปเข้าไปดูได้ใช่แล้วเดี๋ยวมีทำพอดแคสต์
อ่า Subscribe กันได้อืม จะทำพอดแคสต์อันนี้อันนี้บอกได้เลย
จะทำพอดแคสต์แต่ว่ายัง แต่ยังคิดชื่อไม่ออกนะ
อ่า
ทำกับ ท็อปทิมทศพลก็รอดูครับหรือเฟยจะอัปเดตเดี๋ยวรอดูใน ไอ จี ก็ได้ ไอ จี เฟยเฟย
อ่าโอ้โหเยอะแยะมากมายรอติดตามกันวันนี้ขอบคุณเฟยมากเลย
ขอบคุณครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดทุกอย่างที่จะสามารถกดได้แล้วกดออกไปเลยบ๊ายบายเจอกัน แพ้เป็นพระชนะเป็นเฟย
ไปดู อี พี อื่นๆนะครับของแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร์ชได้ตรงนี้นะครับรวมไปถึงคอนเทนต์อื่นๆในช่อง Meenakom นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องเราด้วยนะจ๊ะ